ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับแขกรับเชิญนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ
ครับผม ก็วันนี้ผม จะขออนุญาต ใช้นามแฝงท่านว่าอาจารย์สอนราม นะครับอาจารย์สอนรามนะครับจริงๆแล้ว
ได้
ใช้คำว่าสอนรามก็ไม่ผิดแหละครับเพราะว่ามีความหล่อใกล้เคียงกัน
ขอบคุณครับ
ครับผมท่านท่านท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านเข้าสู่ รายการบุญชูเรื่องเล่าสายมูครับ ก็เป็นรายการที่เอาเรื่องเร้นลับต่างมิติต่างๆนะครับ มาแบ่งปันมาบอกเล่ากันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับมีความประสงค์อยากจะมอบกำลังใจ ให้กับทาง ทีมงานและก็รายการนะครับขอความกรุณาท่านได้กดติดตามและกดกระดิ่งครับ ทุกคลิปจะไปถึงมือท่านนะครับวันนี้ ผมมี เรื่องราวที่ ผมเนี่ยจริงๆแล้วก็จัดเจนในเรื่องของต่างมิติต่างภพนะครับ
ครับ
แต่ผมได้สัมภาษณ์นอกรอบ กับอาจารย์สอนรามนะครับ ปรากฏว่าเป็นเรื่อง จริงที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง
ครับ
นะครับ อาจารย์สอนรามครับที่จะคุยมานี้นะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองท่านยืนยันไหมครับ
ใช่ครับผม
ท่านเห็นมากับตา
เห็นมากับตาแล้วเป็นตัวตนของตัวเองด้วยครับ
สัมผัสเลย ครับผมครับ เอาอย่างนี้ครับผมขออนุญาตที่จะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับซึ่ง ตัว อาจารย์สอนรามเนี่ยก็เป็นชาวบ้านธรรมดาครับและคุณพ่อคุณแม่ก็ทำการเกษตร
ครับผมใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีภาระหนี้สินเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็
ครับผม
ช่วงนั้นก็น่าจะอยู่ในช่วงที่เริ่มเข้าสู่วัยหนุ่ม
ครับผม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มีความรักก็ดีเวลาไปจีบสาวก็มักจะหลุดเพราะว่า
ใช่ครับผม
คนอื่นก็ขับมอเตอร์ไซค์กันแอนมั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 นอาจารย์ก็จักรยานยังไม่มีเลย
ครับผม ใช่ ครับผม
นะครับแล้วก็ เอาง่ายๆครับเป็นบุคคลชายขอบ
ครับ
ที่ที่สาวไม่ค่อยมอง
ครับผม
ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
เอาละครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง คือช่วงนั้นอาจารย์ได้บอกผมว่า เขาแสวงหาโชคที่มาจากต่างโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุกกาบาต
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหล็กไหล
ใช่ครับ
ทีเนี้ยมันจะต้องอยู่ในป่าในเขา
ครับผม
ที่พื้นที่ประเทศไทยอ่ะนะครับเป็นอยู่ในเขตพื้นอาจารย์สอนรามท่านอยู่พื้นที่ของภาคเหนือนะครับ
ของภาคเหนือครับผม
แต่ว่า แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยมองว่าประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะมีของเหล่านี้แล้ว
จะมี ใช่ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอุดมสมบูรณ์
ครับผม
ขออุทิศส่วนส่วนชีวิตของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยไปหาสิ่งนี้เพื่อที่จะมากอบกู้ธุรกิจที่บ้าน
ครับ ครับผม
ถ้าไปเจอมาขายก็ได้เงินว่างั้นเถอะอ่าได้เงินได้เงิน
ก็ได้เงินครับ พอความหวังก็คือเงินครับ
ความหวังก็คือเงินนะครับผมเอาละ เล่าความเป็นมานิดหนึ่งครับทำไมถึงตัดสินใจ ไป ประเทศเพื่อนบ้านทั้งทั้งที่ไม่ได้เตรียมตัวเป็นความคิดแบบเฉียบพลันมากได้ข่าวว่าไฟแช็กยังไม่เอาไปเลย
ครับผม
อะไรก็ไม่เอาไปสักอย่างตอนนั้น คิดยังไงครับตอนที่อยู่ริม ริมน้ำฝั่งฝั่งไทย
ครับผม
และกำลังจะตัดสินใจไปประเทศเพื่อนบ้าน
ครับผม
คิดยังไงครับตอนนั้นครับ
อ่าตอนนั้นก็เมื่อตอนตอนนั้นก็ อายุเข้าสู่วัยรุ่นวัยหนุ่ม
ครับครับ
กำลังอยู่กลางๆวัยหนุ่มก็คือกำลังห้าวนิดๆก็คือมองในลำน้ำในสายน้ำแล้วว่า
ครับ ครับ
ถ้า เรา
ครับ
มีของพวกนี้
ครับ
นะครับก็คือความเชื่อส่วนบุคคลตอนนั้นก็เกิดความห้าวเครื่องที่ติดตัวก็ ที่ที่ติดเลยก็คือแกลลอน
อื
แกลลอนนี่ติดตัวไปแน่นอนเพราะข้ามลำน้ำ
ม ข้ามลำน้ำก็ก็เตรียมแกลลอนไว้แค่นั้นเอง
ครับผม แกลลอนนี่มีอยู่แล้วเตรียมไว้ละ
ครับผมแกลลอนไม่รั่วนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
แกลลอนโอ้แกลลอนนี่ติดอย่างดีแล้ว
<laughs> ไปถึงกลางน้ำแกลลอนรั่วจะเป็นเรื่องนะ
ครับผม ครับผมแกแกแกลลอนนี้นี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็คือตัดสินใจต้องข้ามละ
ครับผม ครับครับ
ครับผมเหตุผลที่ต้องข้ามคืออะไรก็คือตัดสินใจแล้วว่ายังไงต้องไปแน่นอนละนะครับณตอนนั้นเวลานั้น
ครับ ครับครับครับ
นะครับก็มีแกลลอน นะครับ
ครับ
มัดแกลลอนกับผ้าขาวม้า เออผ้าขาวม้านะครับ
อืม ครับ
รัดตัวแกลลอนแล้วก็ลงลำน้ำไป
ครับ
นะครับก็น้ำก็ตอนนั้นลำลำน้ำก็จะไหลช่วงไหลเอื่อย
ช่วงช่วงนั้นช่วงนั้นลำน้ำแรงไหมครับแรงไหม อ๋อประมาณนั้นช่วงช่วงประมาณเดือนไหนครับ
ๆตอนนั้นน่าจะเป็น ปลายฝนละ
ปลายฝน
ปลายฝนน่าจะเป็น
ก็น่าจะเป็นช่วงเวลานี้ถ้าปลายฝนครับก็คือ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ตุลาตุลา
อ่าตุลาพฤศจิกา
พฤศจิกาครับผมเออครับผม
อ่าช่วงช่วงนี้ช่วงที่ หมอกมีมีฝนหมอกฝนไม่ค่อยมีแล้วมีแต่หมอก
เริ่มมีหมอกอืม
อ่าเริ่มมีหมอกลำน้ำก็จะไหลเอ่ยๆ
ครับครับ
จะไม่ไม่ไหลเชี่ยวเหมือนช่วงก่อนๆนะครับไหลเอ่ยๆเราก็หาทางลง
ครับครับครับ
นะครับก็ก็คืออีกอีกด้านหนึ่งเราดูแล้ว
ครับครับ
มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างละ นะครับในความคิดที่ว่าเราแสวงหาพวกนี้
อืม ครับ
นะครับก็ลอยคอลงไป
อืม
นะครับลอยลงไป
มีเสื้อผ้าไปชุดเดียว
ชุดเดียวครับตอนนั้นติดตัวไม่มีอะไรนะครับมีแต่แกลลอน นะครับ
มีพระ
มีมีพระมีแกลลอนแล้วก็มี
มีผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าแล้วก็มีอ่าหนึ่งชุดแล้วก็มีของขลังติดตัวก็คือ
มีเสื้อผ้าหนึ่งชุด เป็นเป็นพระที่
ผ้าผ้าสิ้นแม่อ่าผ้าสิ้นแม่มัดติดไว้นะครับ
พระสิ้นแม่อ๋อ ผ้าถุงคุณแม่เออโอเคอ่า
อ่าผ้าถุงคุณแม่เป็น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 เศษผ้านะครับไม่ใช่ไม่ผ้าถุงใหญ่นะครับ
อ่าเป็นเป็นเศษผ้าเป็นเศษผ้าฉีก
อ่าเศษผ้าเศษผ้าติดตัวไว้มัดแขนไว้
อ๋อมัดแขนไว้ไงอีกครับ
นะครับเพราะว่าคิดว่าข้ามไป ก็คือได้ข่าวว่าฝั่งนู้นน่าจะมีอะไรสักอย่าง
ครับ
นะครับการแสวงหาคือเราก็กล้าอยากไปหาของ
เอาง่ายๆครับฝั่งนู้นนะประชาชนไม่ชุกชุม
ไม่ชุกชุมครับ
สมมุติว่าถ้ามีดาวตกตกมาหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมีเหล็กไหลอะไรที่เขาที่เขาตามหากันที่ว่าราคาเป็นล้านๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนั้นก็คือได้ได้ข่าว
ก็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 น่าก็น่าจะก็น่าจะเป็นช่องทาง
ครับ ครับผม
ครับผมโอเคครับต่อครับ
ช่องช่องทางของความคิดเนาะว่าน่าจะมี
ครับครับ
เราก็ลองข้ามไปดูนะครับ
ครับ
ครับก็ตอนข้ามไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับข้ามไปอยู่ตรงนู้นก็เย็นละ
ครับ
อ่าเราเราข้ามข้ามไปถึง
ครับ
วันแรกครั้งแรกนะครับเข้าไปแบบหนาวๆนะครับป่ามันเป็นป่านะครับชาวบ้านชาวดอยไม่มีเพราะว่าเราอยู่ติดลำน้ำไม่มีไม่มีครับมีมีก็ค้งจะอยู่ไกลอยู่นะครับเราเข้าข้ามลำน้ำไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราข้ามไปแล้ว
ครับ อืม แถวนั้นแถวนั้นไม่มีคนเลย โอ ครับครับ ครับครับครับผม
นะครับอ่าเราข้ามไปแล้วก็เลาะเราก็เดินตามทาง ทาง ที่มันติดกับลำน้ำไว้
ครับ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 
ครับเพื่อมีปัญหาอะไรก็จะข้ามฝั่งเราได้ง่ายนะครับก็
อืมถ้าติดขัดตรงไหนก็ถ้าไปเจออะไรที่มันไม่ชอบมาพากลก็กระโดดกลับมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนโอเคครับครับผมครับผม
อ่ะ ข้ามบ้านเรา ข้ามบ้านเรา ครับจากนั้นก็
เดินไปเรื่อยๆครับครับผมครับผม
เดินไปเรื่อยๆพร้อมกับแกลลอน นะพร้อมกับแกลลอนแล้วก็สิ่งที่พลาดไปก็คืออย่างว่าแหละไฟโชคไฟเช็คไม่ได้เอาไป
อืมไม่ได้เอาไปเลย
พวกนี้มันมันมันพลาดไปนิดนึง
ครับผมครับผมแล้ว
นะครับมันพลาดเราพลาดไปนิดนึงครับผม
แล้วทีเนี้ย เริ่มเริ่มหิวสิครับ ไปเนี่ยมันเริ่มหิวแล้วคนเรามันกินสามมื้อ
ใช่ครับแต่
ไปที่มื้อเย็นมื้อเย็นมื้อแรกจำได้ไหมครับว่าได้ได้อะไรประทังท้องครับ
มื้อมื้อมื้อเย็นมื้อแรกตอนที่ไปวันแรกนั้นไม่ได้กินครับครั้งแรกวันแรก
ไม่ได้กินเลย
อ่ะวันแรกไม่ได้กินคือข้ามไปก็หากินน้ำกินแล้วเพราะว่ามันเข้าไปก็เย็นละ
อ๋อครับ
ครับผมก็เข้าแต่คืนแรกนี้เราก็นอนแถวโขดหินก่อนอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก่อน นะครับก็แอบอยู่แบบแอบๆก่อนนะครับถึงแม้ไม่ได้ผิงไฟแต่ว่าสิ่งที่กลัวก็คือกลัวสัตว์มากกว่า
อืม อืม อ๋อครับกลัวสิงสาราสัตว์สัตว์ร้ายต่างๆกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอว่างั้นเถอะครับหรืออย่างอื่นเสือสมัยก่อนยังมีอยู่นี่
ครับผม อ่า ใช่ใช่ครับ ตอนตอนนั้น ก็ก็ก็คือกลัวกลัวพวกนี้มากกว่ากลัวสัตว์
ครับครับครับ
นะครับตอนนั้นคือกลัวสัตว์
ครับผม
ก็คือคืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไร
ครับผม
ก็เหมือนปกติเพราะความเหนื่อย
ครับ
ทำให้เรานอนหลับ
นอนบนโขดหินเลย
นอนนอนแอบไปครับแอบแอบไม่ไม่ได้โกรธนะข้างข้างหิน
แอบแอบบนโขดหินอ๋อครับผมครับผม
ครับก็หาไม้หาอะไรมาลองกันเย็นไว้ ครับผม
อืมถ้าหาไม้ก็หากิ่งมงกิ่งไม้แถวนั้นอ๋อครับครับผม
กิ่งไม้แถวๆนั้นนะครับเศษไม้เศษอะไรพวกนั้น
อ่าครับทีนี้วันวันต่อมาเป็นไงครับ
อ่า เอาวันต่อมาพอเราตื่นเช้ามาเราก็ออกมาปุ๊บนะครับเนาะเราก็กรองน้ำนะครับเอาเอาน้ำตอนตอนแรกน้ำใส่แกลลอนใส่แกลลอนนี่ยังคืนแรกวันแรกไปไม่ได้กรองสักอย่างอะแต่ว่ามันมันมี
วิวิธีกรองน้ำกรองน้ำยังไงครับ อาจารย์สำราญ ครับ
หาดทรายมันมี
มีร่องน้ำอยู่แล้ว
มีร่องมีมีมีรูน้ำมีที่ไม่รู้เป็นรูเป็นบ่อไปแล้วน้ำมันซึมขึ้นมา
ครับ
ครับก็เอาใส่แกลลอนไว้
อ๋ออ่า
นะครับผม ใส่แกลลอนไว้ก็คราวนี้ก็เดินออกไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็ผ่านไปผ่านไปแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่คิดว่า คงได้ของ นะครับเนาะเข้าไปในป่าลึกนะครับก็
อืม ครับครับครับ
ก่อนที่เราจะเจอมันก็ผ่านมาหลายๆวันนะครับเนาะก่อนที่จะมาหากินหาอะไรนะก่อนที่ที่ที่เข้าไปอยู่ที่ว่าเออจะเข้าไปลึก
ครับ อืม
ขึ้นไป
อันนี้นี่ก่อนก่อนจะเข้าไปลึกครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าหลายวันมันต้องมันต้องหิวครับ
หิวดิครับ
และกินอะไรครับกินอะไร
สิ่งสิ่งแรกที่ที่กินครั้งแรกนี่คือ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 กินเปลือกใบไม้ก่อนเปลือกไม้
เปลือกเปลือกไม้เปลือกไม้ของอะไรครับ
เปลือกไม้ต้นไม้ครับเปลือกต้นไม้ที่อะไรที่สัตว์เจาะได้ผมก็จะเอามาแล้วมาทุบทุบทุบคือกัดกินให้มันหยาบหยาบ ครับทุบทุบคือเคี้ยวเคี้ยวเพื่อให้มันมีแค่น้ำพอครับ
อืม อืม
อย่างกับเศษไม้นะครับถ้าถ้าเราเอา เอากาบมันมาแล้วทุบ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 แล้วก็กัดแบบดูดน้ำมันไปครับมันก็เหมือนเหมือนเรากินปลาแห้งปลาอะไรเนี่ยครับเหมือน
อ๋อ อ๋อก็แต่แต่แต่เราแต่เราสังเกตว่าถ้าสัตว์กินได้
เนื้อเหนียวเหนียว ครับผม
คนต้องกินได้
คนก็กินได้
เพราะว่ามันอยู่ในไอลักษณะการเอาไปเหมือนเป็นอาหารอาหารเหมือนกันคล้ายกัน
เหมือนกัน เหมือนกันครับ
อ๋อ
ต้นไม้ต้นอะไรพวกนี้ถ้าถ้าเห็นมีรอยกัดรอยแทะ
ครับผม อ่ะ
อ่าผมก็จะมา
แล้วฝั่งนู้นไม่มีกล้วยอะไรเลยกล้วยมันขึ้นเยอะแยะไปหมดแต่ว่าตรงนู้นไม่มีป่าแถวนั้นไม่มีเหรอครับ
ไม่ไม่มีกล้วยกล้วยไม่เห็นมีนะครับแต่มีก็มันเรามันยังไม่ใช่เข้าถึงป่าลึกที่ว่าเป็นป่ากล้วยป่าอะไรส่วนมากเป็นป่าไผ่
อืม อ
ครับเป็นป่าไผ่เป็นต้นไม้เต็งรังไม้อะไรพวกนี้ไม้มันมันไม่ใช่เข้าลึกถึงขนาดนั้น
ื ม ครับครับ
ผมอยู่ยังยังยังลึกของผมอยู่ในเขตติดติดลำน้ำอยู่
ครับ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 อืม
ครับก็ขยับเข้าไปขยับเข้าไป
ครับ
ครับก่อนที่จะกลับลงมาอีกรอบหนึ่งก็เดินเลาะเลาะไปก็คือว่าเวลาเราไปทำตามตลิ่งน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะเจอพวกเป็นโขดเป็นหิน
ครับโอ
อ่า บางครั้ง้เราก็ต้อง ไม่ใช่เป็นทรายหาดอย่างเดียวใช่ไหมครับเจอหินผาหน้าผาเราก็ต้องตีขึ้นมา
ครับ ต้องไป ตีขึ้นมาเดินขึ้นมา
อ่า เดินตีซ้ายขึ้นไป
เอ้าทีนี้คนเรามันจะไปกินเปลือกไม้อยู่ เป็นแบบแหมหลายๆวันเนี่ยมันมีอย่างอื่นกินอีกไหมครับนอกจากเปลือกไม้แล้วดูมีอะไรครับ
ก็ปลาครับ
เอ้าไม่ได้เอาอะไรไปจะจับปลาได้ไงครับ
ปลาก็กินปลาที่ที่มันตายที่ลำน้ำมันซัดขึ้นมา
ปลาที่มันพัดขึ้นมา
มันตายปลา
กินปลาดิบ
ปลาดิบปลานัวนัวเน่าๆครับ
ปลาดิบมันจะกินได้เหรอครับประทานโทษครับ
กินกินได้ครับเราก็เอามาทำเอาวางให้มันแห้ง
เอาเอาอย่างนี้นึกภาพนึกภาพให้ออกท่านผู้ชม
ครับผม
คือปลาที่มันตายโดยธรรมชาติหรืออาจโดนกระแทกอะไรก็แล้วแต่มันเมาน้ำตายอะไรก็แล้วมันจะอยู่ตามชายหาด
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันมีอาการเริ่มเริ่มจะเละๆละ
ครับผม
อาจารย์เอาไปทำยังไงครับ
เอาตอนแรกก็เราก็ต้องเอาเอามาล้างก่อนดีครับ
อ่ะล้างก่อน
อ่าล้างแล้วก็ก็เอาหมักเอาอะไรไว้ก่อน
หมักหมักยังไงวิธีหมักครับในเมื่อไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรหมักยังไง
ไม่ไม่ก็คือเอาตากผึ่งนะครับ
ผึ่งที่ตรงไหนครับ
เพื่อไม่ไม่ให้มีแมลงวันหรือแมงงนอะไรมาตอมนะครับคือเราก็
อ๋อผึ่งผึ่งผึ่งตรงไหนครับประธานโทษ
ให้มันแห้งๆบางทีก็ผึ่งตามตามโขดหินถ้าไปกลางวันก็หินมันร้อนๆอยู่แล้วก็วางได้ครับ
อ๋อ นาบเลยนาบที่โขดหินเลย
เอาทิ้งทิ้งไว้นั่นเลยครับทิ้งไว้
เออครับ
อ่าหน้าให้มันอยู่นั่นแหละ
ครับ
แล้วเวลาพอมันแห้งๆใช่ใช่ครับก็เอาทิ้งไว้นะบางทีมันโดนลมโดนอะไรแดดก็ปล่อยไป
กลับไปกลับมาเหมือนกับย่างปลาไหมครับ เออครับครับผมครับผมอ่าอ่าแล้วแล้ว
ครับผม วิธีกิน
แล้วกินยังไงครับ
เอาวิธีกินใช่ไหมครับการกินง่ายๆมันก็เหมือนเรา
ครับผม
กินปลาแดกหรือปลาร้าบ้านเราแหละครับ ครับเวลาเรากินนะครับถ้าตัวไหนมันแห้งๆเวลามันตากแห้งมันจะคล้ายๆปลาแห้ง
ครับ
นะครับเราก็ฉีกฉีกกินแต่ว่าอย่ากินเยอะนะครับเพราะมันเค็ม
อืม
บางทีมันก็นัวๆแต่เรากินเพื่อหายหิว
อื
ครับกินเพื่อหายหิวแต่เก็บไว้ได้
ม เพื่อให้มีสารอาหาร
ให้การจริงที่กินเนี่ยก็คือดูดดูดดูดน้ำมันนะครับ
ครับครับผมดูดน้ำ
ครับ
อ๋อก็ได้โปรตีนไปบางส่วน
ครับผม
ตอนนั้นถามจริงครับนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้านเราไหม
คิดก็ทำไม่ได้ครับ
นึกถึงนึกถึงลาบไหมนึกถึงแกงอ่อมไหม
ส่วนมากส่วน ส่วนมากคิดถึงพ่อถึงแม่อยากกลับบ้าน <laughs> ครับผมคิดมากครับ
เออโอ้โหอดทนจริงๆครับเป็นลูกผู้ชายทีนี้อยากจะกลับบ้านเนี่ยนึกถึงภาระหนี้สินที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วก็ที่ต้องเตรียม
ครับผม
คืออยากปลดหนี้ปลดสินให้พ่อแม่แต่ว่าเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ครับผม
เอาละครับทีนี้พูดถึงเรื่องการนอนครับ
ครับผม
นอนยังไงครับอาจารย์
กลางคืนถ้าถ้าถ้าตกกลางคืนอย่างกับที่ผมเข้าไปฝั่งนู้นนะครับก่อนที่ผมจะมันมันเจอเหตุการณ์หลายอย่างนะครับเนาะก่อนที่เราจะขึ้นไปนอนหรือเข้าป่า หลักการนอนป่าคือดีที่สุดที่ผมรู้และถูกปลูกฝังมานะครับเนาะบนต้นไม้
ต้องนอนบนต้นไม้
ต้องนอนบนต้นไม้ครับ
แล้วมันจะนอนอิ่มเหรอครับอาจารย์ไปทำอีท่าไหนต้นไม้มันก็คือต้นไม้แล้วต้องดู ภูมิทัศน์ก่อนไหมหรือว่าต้องดูลักษณะต้นกิ่งก้านขาสาของไม้ก่อนไหมว่า นอนให้มันสบายให้มันปลอดภัยต้องเป็นต้นไม้แบบไหนครับตอนนั้นครับ
เอาตอนนั้นคือผมคิดอย่างเดียวว่าเป็นต้นไม้ที่สูงไว้ก่อน
ต้นไม้ที่สูงโอเคครับ
ละ อ่าสูงไว้ก่อนแล้วก็ลำต้นคือ ไม่เล็กเกินไป
อืม
คือพอเหมาะที่เรา
ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป
ไม่ใหญ่เกินไปที่เราพอขึ้นไปได้แล้วก็บนกิ่งอย่าเป็นกิ่งเดียวต้องมีกิ่งแซมแซมเยอะๆหน่อย
ครับผม อืม
แล้วมันจะเป็นพุ่มไว้อ่าเวลานอนนะครับบางท่านจะคิดยังไงช่างแต่ผมนอนคือผมจะหาหาหาพุ่มที่มันเป็นสองแง่ม
อืม
คือคือเป็นเป็นหลายๆพุ่มหลายๆแฉก
อืมอืมครับครับ
ผมผมจะไม่หันหน้าเข้าในต้นไม้เพราะการหันหน้าเข้าต้นไม้ผมจะไม่มองเห็นอะไรสักอย่าง
อืม
ผมจะเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลังผมจะกลายเป็นโล่งแต่ผมจะเอาหลังติดอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็
อืม ติดเอาหลังติดต้นไม้เออโอเคแล้วหันหน้าออก
ติดต้นไม้ แล้วผม หน้าออกแล้วหน้าของผมเนี่ยผม
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะระวังภัย
ถูกต้องครับเพราะว่าข้างข้างหลังยังไงมันก็จะมีต้นไม้บังให้ผม แล้วข้างหน้าผมก็ยังมีกิ่งก้านที่เป็นพุ่มผมก็จะหากิ่งที่มันเป็นพุ่มสาขาที่นั่งเข้าไปแทรกได้
อืม อืม อื
ครับแล้วก็รัดตัวเองไว้
ม
อ่าเวลาขากลับมันจับได้
รัด รัดก็รัดรัดหมายถึงว่าเอา
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้ารัดตัว
ครับ
ผูกจากข้างต้นไม้มาแล้วรัดข้างหน้าอกไว้แล้วก็นอน
อ่าอ่าแล้วรัดขา
แล้วห้อยขาอยู่อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ขาเพราะมันมันมีกิ่งเราก็บางทีถ้ามันนั่งแสบเราก็นั่งแสบไว้ ขานี่ไม่กลัวมันขยับได้ครับแล้วก็มือเราสามารถจับข้างหน้าได้ไงครับ
อืม อืม
แบบนี้เราจะเห็นอะไรสะดวกกว่า
อืมอืมอืม
ครับผมแต่ถ้าว่า เรานั่งอะผมผมจะนั่งแบบนี้เพราะการนั่งแบบนี้ผมจะเห็นมองเห็นหลายๆอย่างมัน
อืมเห็นเห็นมุมเห็นตรงนู้นตรงนี้อ๋อครับครับผมครับผมเออ
มองเห็นรอบด้าน ใช่ครับ ใช่ครับ นี่คือการนอน
แล้ว คืนแรกแรกนี่กลัวไหมครับถามจริงๆเรา อยู่กับพ่อกับแม่อยู่เมืองไทยแสงสว่างมีตามถนนหนทางมีมืดครึ้มอย่างนั้นน่ะ
ผมมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ครับครับผม
ตอนที่เข้าเข้าไปถึงช่วงหลายวันละประมาณ
ประมาณที่กี่วันครับ
สักเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพอที่ผมเริ่มเข้าป่าลึก นะครับอาทิตย์แรกๆนี้
อาจารย์กำลังเจออะไรครับเจอสิ่งลึกลับ
สิ่งที่รักที่ผมเจอนี้ก็มัน
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม
อ่า ครับผม
ตะมานิดหนึ่ง
ครับผม
เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปครับท่านผู้ชม ติดตามในคลิปที่สองนะครับบุญชูเรื่องเล่าสายมูครับกับอาจารย์ที่เราสมมติชื่อท่านว่าอาจารย์สอนรามครับที่สมมติเพราะว่าท่านหน้าตาหล่อเหมือนสอนรามครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับ